เดี๋ยววันนี้ถือว่าเป็นการออกงานครั้งใหญ่ครั้งแรกเนาะเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก
ใช่ครับก็รู้สึก ดีใจมากแล้วก็ ตั้งแต่รู้ว่าเราได้มาออกงาน แพรว Charity ก็คือรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวหลายอย่างไม่ว่าจะเรื่องร้องเพลงหรือว่าชุดอะไรต่างๆ ก็ ภูมิใจด้วยครับที่ได้มาออกงานเนี่ยแล้วก็เป็นงานการกุศลด้วย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแพรวแล้วก็พี่ๆทีมงานรวมถึงพี่แฟนคลับทุกคนที่มาหาในวันนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมคะได้เจอแฟนคลับเยอะมาก
ตื่นเต้นมากครับ
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เป็นการขึ้นเวทีร้องเพลงครั้งที่สองแต่ว่าครั้งนี้คือคนเยอะมากคุณพวกเรา
ครั้งแรกต้องบอกว่า
ครั้งแรกที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้
ใช่ ใช่ครับ
เสียงสั่นเลยผมผมสุดยาดมอยู่หลังเวที
ใช่ครับ
อย่างอย่างเมื่อกี้เองก็มีแฟนคลับตัวยงเนาะแบบช่วยบริจาคหนึ่งหมื่นบาทในการที่ได้พูดคุยบอกรักเรารู้สึกยังไงบ้างคะความทุ่มเทของแฟนคลับ
ก็ จริงๆคืออยากรู้สึกว่าขอบคุณครับขอบคุณที่ ช่วยร่วมบริจาคช่วยทำบุญร่วมกันนะครับผมก็ จริงๆ คือขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ได้ร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้เนาะก็ดีใจมากครับที่ได้เจอทุกคนในวันนี้แล้วก็
ใช่
ใช่ครับแล้วก็หวังว่าเราจะเป็นพลังเล็กๆในการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจในครั้งนี้ครับ
ครับผม
อย่างน้องเองมีเตรียมอะไรมาแบบประมูลไหม
อืมเหมือนครั้งนี้อาจจะเป็นอยากมาร่วมร่วมงานมากกว่าครับเป็นมาร้องเพลงให้คนดูฟังแล้วก็เชิญชวนทุกคนมาทำบุญมากกว่าครับ
ใช่ ใช่ครับ
เชิญชวนหน่อยค่ะใครหลายๆคนที่อยากจะร่วมในส่วน
ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากบริจาคกับผู้ป่วยโรคหัวใจนะครับสามารถซื้อบริจาคได้รอบงานเลยครับ หรือว่า
อ่าแล้วก็ยังสามารถเอ่อส่งดาวครับในแฟนเพจของ Facebook ได้เหมือนกันครับแพรว Charity ครับ แล้วก็ <laughs> นอกจากนี้ก็คือเอ่อ ทุกคนครับไหนๆก็ทุกคนชอบดูซีรีส์รักแล้วใช่ไหมครับ ก็มันเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเนอะก็
ใช่
อยากให้ทุกคนรักในการทำบุญในครั้งนี้เหมือนที่รักพวกเราก็รักซีรีส์ของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
ซีรีส์หน่อย
ตอนแรก
โอ้
อ่า
เล่าหน่อย
ต้องบอกว่าดีอ่า แบบ
เราต้องบอกว่าต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วกันนะครับผมที่ให้การต้อนรับพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยอย่างอบอุ่นมากๆเลยต้องขอบคุณแฟนๆซีรีส์วายแล้วก็แฟนๆนิยายทุกคนมากๆครับ ก็ อ่า อี พี ล่าสุด เอ็น ซี ไอ้อะผมรู้สึกว่าตอนผมดูเองนะ ขาผมมันตะคริวขึ้นเลย
เออ
ก็คือแบบโอ้โหสุดยอดมาก คือเราก็ทำเต็มที่ที่สุดนะครับในในในคลาสของเราเรา เต็มที่กับมันเราพยายามกับมันให้ถึงที่สุดเพื่อที่ให้ได้ผลงานที่ดีที่สุดออกมา
ที่ถ่ายนานสี่
ประมาณอ่าจริงๆคือซีนี้เราถ่ายกัน เราถ่ายกัน take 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 เดียวครับแต่ว่าเราคุยกันว่าเราคืออยากให้ภาพมันออกมาดีที่สุดเราอยากให้ภาพมันออกมาเยอะที่สุดเราเลยรู้สึกว่า เราไม่มีอะไรปิดกั้นกันเราปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่เราปล่อยให้เป็น
ปล่อยไปตาม
เขินกันไหมลูก
ก็ ถามว่าเขินไหม
จริงๆต้องยอมรับว่าแรก ๆ ก็มีบ้างครับผมแต่ว่า ด้วยเอ่อเราก็เต็มที่กับณตอนนั้นก็คือปล่อยไปแบบตาม
ใช่
feeling ณตอนนั้นเลย ก็คือทำมันออกมาให้มันดีที่สุด
จริงๆใครเขินใครจริงๆพวกเราป่ะพวกนั้นเจ๊คำตอบนะ
ได้ครับ
น่าจะเป็นผมเขินกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะผมรู้สึกว่าอ่าในการแสดงไม่ว่าจะเป็น love scene หรือว่าจะเป็นซีนใดๆอะครับผมรู้สึกว่าผมเอา inner ข้างในที่แบบ เข้าใจตัวละครมากตัวละครนั้นรู้สึกยังไงแล้วก็แสดงมันออกมาสื่อมันออกมาให้ทุกคนได้รับชม
ได้
ตอนนั้นคือเป็นพี่พายุเต็มที่เลยหรือว่า
ก็
เป็นเราด้วย
<laughs> ก็เอาจริงๆคือเราเป็นพี่พายุอย่างเต็มที่แหละครับแล้วก็ add ความ character พายุเนาะ add ความเข้าใจ add ความใส่ใจ
จากนี้มันจะหนักกว่านี้ไหม
บอกเลยว่า
อ่าอันนี้ดีกว่า
สะกิดไปแล้วอะ
เราปล่อยมาสี่ อี พี แล้ว เข้มข้นทุก อี พี ใช่ไหมครับอันนี้ถามทุกคนว่าเข้มข้นขึ้นไหม อี พี ต่อต่อไป
ก็จะทวีคูณ
เราเข้มข้นขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับผม
ไม่ได้โฆษณาเกินจริงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่โฆษณาแล้วกันเอางี้ไม่ได้ให้คาดหวังนะแต่ก็ตั้งตารอได้เลยครับเพราะพวกเราพวกเราทุกคนเต็มที่จริงๆ
ไม่เกินจริงแน่นอนครับผม อ่า
อ่ะถัดไปคู่เราสองคน
อ่า
ครับก็
เอ็นซีเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยว อี พี แปดครับ
อืมบอกอุ้ยบอกบอกแค่นี้ครับว่าทุกคนน่าจะเห็นจาก
ประมาณนั้น
trailer ของคู่ผมแล้วก็ต่อเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคู่ของพายุกับวาเลนครับก็จะต่อคู่ผมเลย
ใช่ ใช่ครับ แต่ก็ไม่อยากให้พลาด อี พี หนึ่งถึงเจ็ดเหมือนกันเพราะว่าพี่อภาก็จะปล่อยแบบปริศนาไว้เล็กๆน้อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามทุก
ใช่
อี พี เลยครับ
ใช่ครับ
ถ้าอี พี แปดเราสามารถจะไฟกับเขาได้ไหม
อันนี้
หนัก
ต้องให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินแล้วล่ะครับ
อ่
อ่ะ
ใช่
า
แล้วเราเล่นเล่นเองเรารู้สึกยังไง
ครับ
โอ้
โอ้
เหมือนเหมือนคู่เราจะเริ่มถ่าย เอ็น ซี กันก่อนครับก็เลย เอาจริงเราถ่ายกันครั้งแรกตอนถ่าย pilot รอบนั้นตื่นเต้นมากแต่พอเหมือนเป็นเปิดกองจริงแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ตื่นเต้นกันแล้วก็เต็มที่แล้วก็คุยกันเยอะมากเพื่อให้มันออกเป็นภาพที่ดีที่สุด
ใช่
พอเราถ่ายเสร็จเราสามารถขิงคู่นี้ก็ได้ไหมพายุเล่น
ใช่ อืมอ่าไม่เป็น feel แบบว่าคู่เนี้ยเขามารักใสๆ
ไม่ใส่นะ
น่ารัก
ไม่ใส่
ยังใส่อยู่ครับ
แล้วคู่เนี้ยอามาแบบรัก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 แบบหวานๆแต่ของผมเนี่ยจะมาเป็น feel แบบแสบ
อืม
แสบแซบแล้วก็ ทุกคนน่าจะแบบร้องว่าโอ้โห
โอ้
อย่างนี้ดีกว่าเอาแค่นี้ดีกว่า
เอาแค่นี้ครับถ้าทุกคนดู อี พี แปดปุ๊บน้องสกายที่ทุกคนเห็นหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยจะเปลี่ยนไปทันที
อ่าแค่นี้พอ
อ่าสวัสดีครับ
อ๋อคือแตะไปต้นไปคือมุมมืดเลย
ก็
อืม
น่ารักน่ารักน่ารัก
บอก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 แค่ว่าได้ได้รู้จักสกายมากขึ้นดีกว่า
อ่า
ให้ฝากติดตาม
ครับผมก็
ครับผม
ขอฝากด้วยนะครับผมบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับผม on air ทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมเวลาห้าทุ่มตรงที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ หรือ
สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็สามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้นะครับผมที่แอปพลิเคชัน iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปเลยนะครับผม
ใช่ครับรวมถึงฝากเพลงของพวกเราทั้ง สาม ทั้ง สี่ คนด้วยนะครับ ปล่อยไปแล้ว สาม เพลงที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับ ก็ไปสามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับ รวมถึงยังสามารถรับชม เอ็ม วี เนาะได้ที่ YouTube ดี เอ็ม วาย Music ครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ก็ใครอยากติดตามความสนุกของเราทั้ง สี่ คน รวมถึงบรรยากาศและซีรีส์นะครับฝากติดตามที่ทุกแพลตฟอร์มเลยใน มี วาย Official ครับ
ใช่ครับ ก็ฝากพวกเราทั้ง สี่ คนกับบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยนะคัรับ
บขอบคุณครับ